พระไตรปิฎก ภาษาไทย ฉบับมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย เล่มที่สิบ พระสุตตันตปิฎก ทีฆนิกาย มหาสติปัฏฐานสูตร ข้าพเจ้าขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์นั้นซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส เป็นผู้ตรัสรู้ด้วยพระองค์เอง โดยชอบ ข้าพเจ้าขอนอบน้อมพระธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ดีแล้ว ข้าพเจ้าขอนอบน้อมพระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าที่ปฏิบัติดี ที่ปฏิบัติชอบตามคำสอนของพระสุคต ยกมาจากพระไตรปิฎกภาษาไทย ฉบับมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ส่วนพระสุตตันตปิฎก การเจริญสติปัฏฐาน สูตรใหญ่ ข้าพเจ้าได้สดับมาอย่างนี้ สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณนิคมของชาวกุรุ ชื่อกัมมาธัมมะ แคว้นกุรุณที่นั้นแล พระผู้มีพระภาครับสั่งเรียกภิกษุทั้งหลายมาตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุเหล่านั้นทูลรับสนองพระดำรัสแล้ว พระผู้มีพระภาคจึงได้ตรัสเรื่องนี้ว่า อุทเทศ ภิกษุทั้งหลายทางนี้เป็นทางเดียว เพื่อความบริสุทธิ์ของเหล่าสัตว์ เพื่อล่วงโสกะและปริเทวะ เพื่อดับทุกข์และโทมนัส เพื่อบรรลุญายธรรม เพื่อทำให้แจ้งนิพพาน ทางนี้คือสติปัฏฐานสี่ประการ สติปัฏฐานสี่ประการอะไรบ้าง คือภิกษุในธรรมวินัยนี้ หนึ่ง พิจารณาเห็นกายในกายอยู่ มีความเพียร มีสัมปชัญญะ มีสติกำจัดอภิชฌา และโทมนัสในโลกได้ สอง พิจารณาเห็นเวทนาในเวทนาทั้งหลายอยู่ มีความเพียร มีสัมปชัญญะ มีสติกำจัดอภิชฌา และโทมนัสในโลกได้ สาม พิจารณาเห็นจิตในจิตอยู่ มีความเพียรมีสัมปชัญญะ มีสติกำจัดอภิชฌาและโทมนัสในโลกได้ สี่ พิจารณาเห็นธรรมในธรรมทั้งหลายอยู่ มีความเพียรมีสัมปชัญญะ มีสติกำจัดอภิชฌาและโทมนัสในโลกได้ อุเทศ จบ การเจริญสติ กายานุปัสสนา การพิจารณากาย หมวดมนสิการ สิ่งปฏิกูล ภิกษุทั้งหลายอีกประการหนึ่ง ภิกษุพิจารณาเห็นกายนี้ตั้งแต่ฝ่าเท้าขึ้นไปเบื้องบนตั้งแต่ปลายผมลงมาเบื้องล่าง มีหนังหุ้มอยู่โดยรอบเต็มไปด้วยสิ่งที่ไม่สะอาดชนิดต่างๆว่า ในกายนี้มีผมขนเล็บฟัน หนังเนื้อเอ็นกระดูกเยื่อในกระดูกไต หัวใจ ตับพังผืดม้ามปอดลำไส้ใหญ่ ลำไส้เล็กอาหารใหม่ อาหารเก่าดี เสลดหนองเลือดเหงื่อ มันข้นน้ำตาเปลว มันน้ำลายน้ำมูกไขข้อมูด ภิกษุทั้งหลายถุงมีปาก สองข้างเต็มไปด้วยธัญพืชชนิดต่างๆ คือ ข้าวสาลี ข้าวเปลือกถั่วเขียว ถั่วเหลือง เมล็ดงา ข้าวสารคนตาดี เปิดถุงยาวนั้น ออกพิจารณาเห็นว่า นี้เป็นข้าวสาลีนี้เป็นข้าวเปลือกนี้เป็นถั่วเขียว นี้เป็นถั่วเหลืองนี้เป็นเมล็ดงานี้เป็นข้าวสาร แม้ฉันใดภิกษุก็ฉันนั้นเหมือนกันพิจารณาเห็นกายนี้ ตั้งแต่ฝ่าเท้าขึ้นไปเบื้องบนตั้งแต่ปลายผมลงมาเบื้องล่าง มีหนังหุ้มอยู่โดยรอบ เต็มไปด้วยสิ่งที่ไม่สะอาดชนิดต่างๆว่า ในกายนี้มีผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกเยื่อในกระดูกไต หัวใจตับพังผืดม้ามปอดลำไส้ใหญ่ ลำไส้เล็กอาหารใหม่ อาหารเก่า ดีเสลดหนองเลือดเหงื่อ มันข้นน้ำตาเปลว มันน้ำลายน้ำมูกไขข้อมูด ด้วยวิธีนี้ภิกษุพิจารณาเห็นกายในกายภายในอยู่ พิจารณาเห็นกายในกายภายนอกอยู่ หรือพิจารณาเห็นกายในกายทั้งภายในทั้งภายนอกอยู่ พิจารณาเห็นธรรมเป็นเหตุเกิดในกายอยู่ พิจารณาเห็นธรรมเป็นเหตุดับในกายอยู่ หรือพิจารณาเห็นทั้งธรรมเป็นเหตุเกิดทั้งธรรมเป็นเหตุดับในกายอยู่ หรือว่าภิกษุนั้นมีสติปรากฏอยู่เฉพาะหน้าว่ากายมีอยู่ ก็เพียงเพื่ออาศัยเจริญญาณเจริญสติเท่านั้น ไม่อาศัย ตัณหา และทิฏฐิ อยู่ และไม่ยึดมั่นถือมั่นอะไรอะไรในโลก ภิกษุทั้งหลายภิกษุพิจารณาเห็นกายในกายอยู่อย่างนี้แล หมวดมนสิการสิ่งปฏิกูลจบ